ครับวันนี้มาเดินตลาดหันคานะครับเฮ้ยมาเจอร้านนี้ด้วย นี่ นี่เธอมาทำอะไรกัน
สาวๆเยอะเลย
นี่นะครับวันนี้ โอ้โหเรียนพิเศษกันใหญ่เลย
หันหาลูกค้าไหม
นี่นะครับโอ้โหเยอะเลย นี่ ใครสนใจนะครับมาเจอพวกเราได้นะครับที่หันคานะครับ วันนี้
ใช่
ถ้าลงคลิปทันนะ
ทันนี่ลงเลย
ทัน มีเวลาลงเดี๋ยวลงให้นะครับ นี่นะครับหันคาอยู่ท้ายๆบ๊วยๆเลยนะครับ อันนี้ นี่ครับแล้วมันเครื่องเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ มาบุกตลาดหันคาเลยวันนี้
เอาไงงี้เหรอ
ไปเลยเออนั่นแหละครับ เยอะมากมาย แล้วมันหมุนไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องหรอกเธอ โห นี่ครับแต่ร้านเสร็จ มันเข้าร่มนะเว้ยเดี๋ยวดำนะเว้ย นี่ โห
เนี่ย
นี
หมุน่ไหม
ขวดละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ได้ เขียนป้าย พระเบรกเห็นมาป่ะ
ถ้าเบรกเดี๋ยวเขียน
นี่ครับเดี๋ยวจะไปดูร้านอื่นบ้างแหละ
เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงมันเสร็จมันก็ไปเดินหาอะไรกินละแบต
อันนี้คืออะไรคะ
แบตเตอรี่ พี ที อ่า